Cast เกมในช่วงที่ผมกำลังสอบอยู่ <laughs> นะครับผม และวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเกมที่ชื่อว่า pokemmo เนี่ยเป็นเกม Pokemon ออนไลน์ซึ่งผมไปเจอมาจากรุ่นพี่ของผมที่อยู่ในคณะนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า เฮ้ย พวกนายนะมาเล่น Pokemon ออนไลน์กันดีกว่านะฮะ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงมานั่งเล่นเกมในช่วงที่ผมกำลังสอบนะครับผมพรุ่งนี้เป็นวันที่ผมจะต้องสอบวิชา advertisement นะครับ หรือว่า intro to ad โอ้แม่เจ้าสอบยากชิบหายเลยนะฮะ ไม่เป็นไรเราก็จะเล่นนะครับ ไม่เป็นไร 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 ผมอ่านหนังสือนะครับ และนี่ก็คือตัวละครของผมนั่นคือเองที่ผมนั่งเล่นเมื่อคืนนะฮะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นผมแปะไว้ในแฟนเพจนะฮะอ้อถ้าใครยังไม่เคยไปกดไลค์แฟนเพจผมแล้วก็ช่วยแวะเข้าไปกดในแฟนเพจผมหน่อยแล้วกันนะฮะ ก็คือเข้ามาใน Facebook แล้วพิมพ์ไปเลยว่า Nakatokung นะครับ แล้วก็ enter แล้วก็ไปกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันครับ ถ้าไปกดไลค์แล้วจะรู้สึกขอบคุณจากใจจริงๆนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ และนี่ก็คือ Pokemon ออนไลน์นั่นเอง แล้วเราก็จะกดเข้าไปเลย และนี่คือการโหลดครับ หน้าจอก็จะดำเห็นไหมครับผม โอ้พระเจ้า มันจอดำ what the fuck bitch this shit เนี่ยนะครับแล้วเราก็จะได้เข้ามาใน Pokemon นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าผมจะอยู่ที่เมือง2นะ แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเดี๋ยว ผมต้องมี game setting หน่อยทำไมไม่มีเสียงอะอยากให้มีเสียงจัง Stereo Volume Music ไม่มีเสียงอะ What the fuck ทำไม no people why you don't have เสียง ช่างแม่งเหอะนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ใน ผมอยู่ที่ผมผ่านได้นะครับ โอเค นี่คือการต่อสู้ของ Pokemon นะ นี่คือนิโดรันนะฮะนิโดรันเป็น female ด้วยนะฮะ แล้วผมก็จะใช้แมนกี้ของผมนะคือเจ้าลิงน้อย เจ้าลิงน้อย จงใช้ท่า Karate Chop ได้ แมงกี้ use Karate Chop และ is not very effective นะฮะ เป็นเรื่องที่แย่มากที่เราไม่สามารถทำให้มันจะร้องหาทำไมมันจะร้องหาอะไรเหรอจะร้องทำไมจ้าแล้วใช้ท่าระเบิดหิน ระเบิดหินสิ ระเบิดแล้ว แย่นะฮะ นั่นแหละครับผมก็เกมนี้ก็เล่นเหมือน Pokemon เละๆเลยนะ แต่ว่าเป็นรู้สึกว่าสามารถโหลดได้ในเว็บนะครับ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะมี สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือหน้าจอของมันเหมือนกับเป็นเกม RPG มากขึ้น อย่างเช่นตัวส่วนนี้ก็คือส่วนของปาร์ตี้นะฮะคือตัวที่เป็น Pokemon ของเรา ตอนนี้ผมมีแมนกี้มีเจ้าไอตัวเนี้ยคาเมเลียนที่เปลี่ยนร่างแล้ว ชื่ออะไรคาเมเลียน แล้วก็มี ไอ้นั่นน่ะไอ้นกโปโปะแล้วก็มีปิกาจูปิกาจูปิกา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 จูนะฮะนั่นเอง ซึ่ง ก็เกมนี้ก็ระบบมันค่อนข้างดีนะ เพราะว่ามันมีระบบ trade มีระบบ duel ด้วย แล้วก็มีระบบหลายๆระบบที่สามารถส่งเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ใช้ท่าระเบิด แล้วก็ไม่โดนนะจ๊ะ ไม่เป็นไร เนื่องจาก แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่า Pokemon เนี่ย เวลาเล่นเนี่ย มันจะต้องแบบใช้ท่าลด defense ลดไอ้พวกนี้ไปด้วยผมก็เพิ่งรู้ว่ามันต้องใช้นะ จริงๆนะเนี่ย ผมไม่เคยรู้เลยเมื่อก่อนผมเล่น Pokemon ผมก็เล่นแบบมึงมีท่าที่ตีได้กูต้องเอาท่าที่ตีได้ไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวผมจะสู้กับยิมไม่ได้อะไรอย่างนี้นะฮะ นี่ผมก็จะลด defense ของเจ้านกโปโปะตัวนี้นะครับผม เจ้าโปโปะจะต้องตายด้วยท่าไม้ตายของผมนั่นก็คืออย่า tackle ฉันแซ่ฉันจะใช้ท่าไม้ตายของฉันนั่นก็คือท่า Karate Chop use Karate Chop a critical hit แล้วเขาก็ตายลงไปอย่างน่าเสียใจจริงๆนะฮะไม่น่าเลยโปโปะตัวนี้ โอเค แล้วก็นี่ก็คือคุณจะเห็นว่าทุกคนก็สามารถเจอกันได้แล้วก็สามารถพิมพ์คุยได้นะครับ Hello this is Sparta นะครับ แล้วก็ go ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะไอ้พวกระบบของ NPC ก็ยังคงจะมีเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราต้องเข้าไปคุยแทน อย่างเช่น พวกที่เป็นเทรนเนอร์ที่เขาจะมาท้าสู้ในเกมปกติ นั่นเอง ซึ่งเกมนี้ก็สามารถโหลดได้ในเว็บ PokeMMO นะครับ แล้วก็เมื่อโหลด Client มาแล้วก็ต้องไปโหลด ROM มาใช้ด้วย ซึ่ง ROM ที่ผมเล่นตอนนี้เป็น ROM ของภาค Red Fire นั่นเองก็ ROM ก็สามารถเข้าไปโหลดได้ในแฟนเพจผมนะ รู้สึกว่าผมแปะลิงก์ไว้แล้วนะครับผม แล้วก็ เกมมันค่อนข้างเล่นง่ายนะฮะ อย่างเงี้ยก็จะมี trainer card ก็ดูพวกเป็นแบบ อะไรอันนั้นน่ะ เออ นั่นแหละ เออ อันนั้นน่ะ เออ เนาะเนาะโอเคเนาะ แล้วก็เทรนเนอร์เอ้ย กดแล้ว ก็จะมีพวกไอเทมก็เนี่ยจะเป็นส่วนของ Inventory ซึ่งตัวนี้ผมก็มีไม่กี่อย่าง ซึ่งมันก็ค่อนข้างดูง่ายขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็ Pokédex นะครับ ก็เป็นส่วนที่ไว้ดู Pokemon ว่าผมเจอตัวบ้าบอห่อเหวอะไรกันแล้ว แล้วก็จะ add มาทำไมตอนนี้ โอเคครับ accept ครับผมเป็นเพื่อนกับทุกคนฮะ ผมชอบ add ผมรับทุกคนเป็นเพื่อนฮะ Duke Nugget who are you นี่ก็จะมีเพื่อนที่รออยู่ในนี้ก็มี Max Lancer นะครับ ผมก็มีเพื่อนเพื่อนผมที่เล่นเกมด้วยกัน ก็ใครที่สนใจก็ add มาได้นะครับผมตัวผมชื่อว่า Nakgamer โอเค ตอนนี้ผมต้องทำการเก็บเลเวลเพื่อไปต่อสู้กับเพื่อนของผมนั่นเอง ซึ่งมันสามารถจะ duel แล้วก็ trade ของกันได้อย่างง่ายๆเลย เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกท่านดูนะครับผม อย่างเช่นผมจะคุยกับคุณแฮมแฮมนะฮะ ผมก็กดที่คุณแฮมแฮม แล้วผมก็จะเลือกว่าผมจะสู้กับเขา จะกระซิบกับเขา จะ trade กับเขา หรือจะเป็นเพื่อนกับเขา หรือจะบล็อกมันนะฮะ ซึ่งก็เป็นระบบที่ดีอย่างหนึ่งเหมือนกับเกมออนไลน์ทั่วๆไปเลย แค่นี้เอง คุณก็มีความสุขกับการเล่น Pokemon อย่างร่าเริงกับเพื่อนๆของคุณแล้ว มันน่าสนุกใช่ไหมล่ะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะอยากกระตือรือร้นลุกขึ้นมาโหลดเกมนี้ขึ้นมาเล่นด้วยกันกับแล้วสินะ ซึ่งแน่นอนว่าเกม Pokemon ตัวนี้นะครับ แล้วทำไมกูไม่กด heal ที่ PC วะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวกลับไป heal ก่อน เดี๋ยวท่านต้องกลับไป heal Pokemon ก่อน ไม่รู้ว่าทุกคนเรียก Pokemonเซ็นเตอร์ว่า PC เหมือนผมเปล่านะ แต่ตั้งแต่สมัยเด็กแล้วผมเรียก Pokemonเซ็นเตอร์ว่า PC นะฮะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แล้วก็แบบรู้สึกว่าไอ้การที่เราเรียกว่า Pokemonเซ็นเตอร์เราจะไม่ใช่ Pokemonเซ็นเตอร์ต้องเรียกว่า PC นะฮะ PC โอเค เราจะคุยกับนางพยาบาลคนนี้ Welcome to our Pokemon Center. Would you like me to heal you Pokemon back to perfect health? Yes, I want to. นะครับผม โอเค I will take care of your Pokemon for a few seconds นะฮะ ปูปูดุดดุด เสร็จแล้วเหรออ๋อ thank you for waiting โอเคโอเค โอเค I will get blah blah Hey เจ้าปูลินปูลิน ปูลินไม่คุยกับเราอะ <laughs> เฮ้ยไอ้อ้วนไอ้แกไอ้แกไอ้แกก็ไม่คุยกับเราอ่ะเออไอ้นี่คือใคร โอ้โอ้โอ้คุยแล้วคุยแล้วคุยแล้ว What Team Rocket is at the Mart Moon Who I'm on the phone Scram blah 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 I hope you enjoy นะครับ มันค่อนข้างจะเซิร์ฟเวอร์มันค่อนข้างจะ delay อย่างแรงนะครับ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตผมก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็มีพวกปัญหาเรื่อง connection บ่อยพอควรแต่ก็ถ้าไม่มาอะไรมากก็พอไหวนะฮะเกมนี้ ก็นะฮะก็เป็นระบบคร่าวๆที่เกมนี้ที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะอยากจะลองเล่นกันดูก็ผมแนะนำให้เข้าไปโหลดกันได้นะครับผมที่เว็บ PokeMMO นั่นเอง ซึ่งถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะครับ และผมก็จะไปเก็บเลเวลแล้ว ซึ่งนี้ผมจะโชว์ท่าไม้ตายของ Pokemon ของผม ผมจะลุยอยู่ในทุ่งหญ้าสะวันนาเพราะว่าผมเชื่อว่าจะมี Pokemon ไม่มีแล้วไปที่อื่น เฮ้ยเฮ้ยเธอมีจักรยานได้ยังไงเนี่ย ฉันอยากจะได้จักรยาน เอาจักรยานของแกคืนมา ฉันจะเอาจักรยานของแก ก็คือผมเก็บเลเวลอยู่ตรงนี้ประมาณ ตั้งแต่เมื่อคืนนั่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 น นะฮะ ก็เนี่ยก็ลองเข้ามาดูได้นะฮะ โอเค นี่เจอ Pokemon แล้ว ป๊อปปออีกแล้วเหรอ ผมเกลียดป๊อปปอป๊อปปอมันเป็น Pokemon ที่เจอบ่อยเกินไปแล้วนะ แมงกี้ใช้ท่าระเบิดหิน และ is miss โอ้ไม่ miss เว้ย เจ๋ง super effective yeah พิกกี้ faint ไปแล้วเป็นลม ก็คือตอนนี้ผมมี Pokemon เดี๋ยวผมจะโชว์ status ของ Pokemon ของผมก็คือนี่คือแมงกี้นะครับผมเป็นลิงน้อยน่ารัก มีฉายาว่าแมงกี้นั่นเองผมตั้งชื่อให้มันไม่ได้มันทำไมเหมือนกัน เนี่ยมันตั้งชื่อได้เปล่าวะเนี่ยมันตั้งชื่อไม่ได้นะผมจะตั้งชื่อมันว่าปิกาจูก็ตั้งไม่ได้นะ แล้วก็ status ก็ดูตรงนี้นะครับ ก็ดู status ของมันอะไรอย่างนี้ เนี่ยก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็นี่คือคาเมเลียนของผมนะฮะ แบบคาเมเลียนแบบชาวร็อกอะเห็นปะคาเมเลียนชาวร็อกอะเคยเห็นปะ <laughs> คาเมเลียนชาวร็อกนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเจ้าปิกกี้นั่นเองป๊อปโปเวอร์ชันที่เลเวล14 กับปิกาจูที่เพิ่งกลับมาตอนนี้เลเวล3 ซึ่งก็ blah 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 นะฮะ ไม่ทำอะไรนะ ไม่ค่อยได้ เจอเพื่อนผมจับตบทีเดียวตายนะไม่มีประโยชน์เลย ต้องเก็บเลเวลมันก่อน ตอนนี้ผมอยากได้ให้แมนกี้ของผมเลเวลสัก 500 นะฮะ แล้วก็จะได้ไปสู้กับยิม 3 นะฮะ โอเค ผมจะใช้ท่า Karate Chop Chop is super very effective แล้วก็เนี่ย แล้วก็เวลาที่ผม เข้าไปในถ้ำใช่ไหมมันจะต้องเจอ Pokemon หิน แล้วผมยังคิดไม่ออกเลยว่าผมจะใช้อะไรไปสู้มัน ซึ่งตอนนี้คาเมเลียนของผมมันก็มีแค่ท่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะเนี่ยท่าเนี้ย มันจะเป็นท่าชื่อว่า อะไรนะ Metal Claw ที่คิดว่าจะสู้กับ Pokemon หินได้ นะครับ แล้วก็มันสามารถใช้เมาส์คลิกเลือกท่าได้ด้วยนะครับ ถ้าใครที่ใครยังไม่รู้นะฮะ เนี่ยก็ลองเล่นเล่นดูสนุกดี เพลินๆนะเล่นกับเพื่อนๆได้นี่ผมก็แนะนำแต่ผมไม่รู้จะ cast เกมนี้แบบจริงจังหรือเปล่านะ เพราะว่าผมเล่นแบบเอาฮาเกินไปละ เริ่มมาแบบไม่รู้เหี้ยหาอะไรเลยนะฮะ ก็เข้ามาแล้วนะจ๊ะเบเบ้จูจูแบบแบบแบบ แมงกี้นะครับผมเป็น Pokemon ลิงที่ผมค่อนข้างจะรักใคร่นะ เพราะว่ามันเป็น Pokemon ที่ค่อนข้างจะซื่อสัตย์นะ เพราะว่าผมบอกอะไรมันก็ทำนะ ผมบอกให้มัน เอาหัวไปชนมันก็ทำนะ มันทำทุกอย่างตามที่ผมสั่งจริง ให้ตายสิ โง่เปล่าเนี่ย <laughs> นะฮะ ก็เนี่ย เดี๋ยวก็พยายามจะเก็บเลเวลให้มันถึงเลเวลสัก10สัก500อย่างที่ผมพูดไปนะ เดี๋ยวตอนนี้มันขึ้นยากมากเลยหลังๆเนี้ยมันแบบเลเวลมันขึ้นยากยากผมก็แบบโอ้ทำใจฮะ เนี่ยนะ อีกเท่าไหร่แล้วเนี่ย เนี่ยอีกครึ่งหลอดอ่ะ อีกตั้งนานอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวขอแมงกี้ level up แล้วจะ พาไปชมเมืองนะฮะ เอ้ยไม่พาหรอก ฉันไม่อยากจะให้ทุกคนดูเมือง ทุกคนก็รู้จักอยู่แล้วเราเมืองใน Pokemon เป็นยังไง แต่อยากจะไปเข้าถ้ำมากกว่า เย้ Defense fail แล้ว Defense fail แล้ว อย่า Sand Attack สิอย่างนี้ถ้า Sand Attack เราทำให้ Accuracy fail แล้วทำให้เราโจมตีมันไม่โดนนั่นเอง มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยนะถ้าเราโจมตีมันไม่โดน แต่มันก็โดนนะ ฮ่าฮ่าผมเลเวลเยอะแล้วแค่เนี้ย ก็แค่ถ้ากิ๊กก๊อกอะทำอะไรผมไม่ได้หรอกระดับแมงกี้ของผมแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยว ไม่รู้อ่ะ มันไม่มีค่อยมีอะไรให้ cast อะเกมนี้ <laughs> แต่ก็เป็นการผจญภัยของ Nakgamer ใน Pokemon แลนด์นะฮะ ก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> Usually Clear Defense fail แล้ว เย่ Karate Chop ชอปปูชอปปู โอเค ผมจะลอง โอ้ย ผมจะออกจากทุ่งหญ้า โอเค โอเค โอเคครับผมเรียบร้อย เย้ level up แล้ววูปี้วูปี้ นี่เราก็จะไปที่ถ้ำนะฮะ โอ้อันนี้คุยได้ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล Oh wow there's a bubble blah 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 Block Brook is cool blah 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 fuck you yeah blah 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 อีหนูคุยกัน Oh I trip over the rocky Pokemon got blah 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 ไม่เกี่ยวกับฉันโอ้ปะกะปะปะ blah เข้าไปใน PC นะฮะ แล้วตรงนี้มันมี PC ด้วยเหรอเนี่ย เราจะเดินกลับเมืองทำไมเนี่ย ไม่ตายสิพระเจ้า เฮ้ยไอ้ตาแก่นี่มีอะไรอยู่นั้นด้วย อ่าน paper อยู่ โอ้ยทำไม ทำไมไม่คุยอ่ะ ทำไมมันไม่พีฮิวอ่ะ ว้าวโอเคครับผมคิดว่าเน็ตของผมตัดไปแล้วคงจะไปไหนต่อไม่ได้ โอเคผมขอบคุณทุกคนที่มารับชมรับฟัง Pokemon MMO มากนะฮะไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะผมแค่มาแนะนำเกมว่าทุกคนอาจจะอยากเล่นเกมนี้กันก็ได้นะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่ครับโอ้มันก็ดันได้อันนี้ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วโอเค ต่อ ตึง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 เสียดายที่เครื่องผมมันไม่มีเสียงอะเสียใจมากเลยอะ คือเครื่องของเพื่อนผมก็มีเสียงนะแต่ว่าเครื่องนี้ผมไม่มีเสียงไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม น่าเศร้าจริงๆเลยตายสิ พอแล้วเลิกคุยกับยีนี่ได้แล้วฉันจะออกมาจากนี่ออกมาออกมาดิเดินออกมาไม่ยอมเดินอีกแต่เฮก โอเคเลยแล้ว โอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมและฟังการ Cast Pokemon MMO มากเลยนะฮะแล้วผมจะขึ้นไปข้างบนทำไมเนี่ยลงมา โอเคอ่ะ what the โอเคโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ ลงมาจากข้างล่างก่อนลงมาข้างล่างก่อนลงมาข้างล่างก่อนแล้วลงมา <laughs> อะไรเนี่ยเอามา The fuck เลิกเอ้ย เอ้ยหยุดสักทีดิ เอ้ยลงไป โอเค โอเคไว้เจอกันใหม่คราวหน้าผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม